หรือเราต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า ยิ่งได้ทาเครื่องสำอางแต่งหน้าเข้าไปอ่ะเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว
แต่งหน้าอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าฉันก็เริ่มมั่นใจแล้วนะว่า
อืม
ถ้าฉันแต่งแบบนี้ ฉันก็สวยอยู่นะ
นี่
เล่นเอางงกันตาแตกละค่ะคุณผู้ชม เมื่อครูไพบูลย์แสงเดือนได้ลุกขึ้นมาแต่งหญิง ปิดตำนานกงยูเมืองไทย ทำเอาฮือฮาไปทั้งโซเชียล พร้อมเคลียร์ใจนะคะว่าโดนชาวเน็ตแซะโสดจนสติหลุดไปแล้วนะคะ แล้วทางด้านของครูไพบูลย์ก็ยังเปิดใจด้วยนะคะว่าทำไมถึงลุกขึ้นมาแต่งหญิง และก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจที่ทำแล้วเจ๊งนะคะ สูญเงินไปเป็นล้านเลยล่ะค่ะ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์โดยทางครูไพบูลย์เปิดใจบอกว่ามันเกิดจากเพื่อนสาวของแม่เองให้ไปลองชุดถ่ายดูหน่อยเผื่อจะสวย แล้วชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดผู้หญิง พอใส่ทำไมดูแปลกๆ เวลาใส่เข้าไปทำไมต้องเดินตูดบิดไปบิดมา ใช่ค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าหรือเราต้องเป็นแบบเวนี้แล้วหรือเปล่า ยิ่งได้ทาเครื่องสำอางแต่งหน้ามันก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าฉันแต่งแบบนี้เนี่ยแต่งหญิงแล้วฉันก็สวยอยู่นะอีกอย่างมันก็สนุกดี ซึ่งครั้งแรกตอนที่แต่งก็จะเขินๆหน่อยไม่กล้า เพราะตอนที่เราใส่ช่วงแรกเนี่ยเราไม่ได้แต่งหน้าด้วย หน้ามันก็เลยยังดำกระด่างอยู่ เป็นผู้ชายอยู่บ้าง พอใส่ชุดผู้หญิงเข้าไปมันก็จะแมทกันพอดิบพอดีเลย แต่พอแต่งหน้าด้วยกันมันก็เข้ากันดี
หรือเราต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า ยิ่งได้ทาเครื่องสำอางแต่งหน้าเข้าไปอ่ะเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว
แต่งหน้าอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าฉันก็เริ่มมั่นใจแล้วนะว่า
อืม
ถ้าฉันแต่งแบบนี้ ฉันก็สวยอยู่นะ
นี่
ครูไพบูลย์ยังเปิดใจเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเริ่มมีคนชมแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ชอบเลยเป็นผู้ชายดูแอคอาร์ตมาก แต่พอเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วก็ดูอ่อนโยน แล้วก็สวยด้วย จริตจักร้านก็เริ่มได้ เราก็เลยรู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในโซเชียลแบบนี้ไปซะแล้ว
เพราะตอนที่เราใส่ช่วงนั้นเราไม่ได้แต่งหน้าด้วย
อืมอืม
มันก็เลยแบบว่าหน้ายังยังดำกระด้างยังเป็นผู้ชายอยู่
อืม
แล้วพอใส่ชุดผู้หญิงมาเอ้ยมันมันจะแมทกันไหมพอเออได้แต่งหน้าด้วยเอามันเข้ากันดิเออ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ก็ได้อยู่นะอะไร